สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ EP นี้บ่าวเซาะกราวพาทุกท่านไปที่เกาะล้านพัทยาครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่หลายๆ ครั้งที่เรามาแล้วรู้สึกว่าสนุกและก็ไม่เบื่อเลย เพราะว่ากิจกรรมที่นี่มีให้เราได้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นตกปลา ตกหมึก ดำน้ำดูปะการัง อยากจะเปิดประสบการณ์ กีฬาทางอากาศร่มร่อน บินชมวิวสวยๆวิวหลักล้าน ก็สามารถที่จะมาทดสอบสภาพจิตใจได้ที่เกาะล้านครับ บรรยากาศโดยรวมจะเป็นเช่นไร ไปติดตามรับชมครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวเซาะกราวด้วยนะครับ
หลวงพ่อสวัสดีครับหลวงพ่อ
เจริญพร
เอ้าพี่ป๋อง
ผม
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
จุดชมวิวหาดตะแหวนเกาะล้านครับ
จุดชมวิวหาดตะแหวนเกาะล้านโอ้โหพี่แล้วพี่แต่งตัวดูที่เหมือนหลวงพ่อเลยพี่
ตอนนี้นักบินนะครับชุดนักบินครับ
นักบิน มองไกลๆทรงผมพี่ได้อะพี่ดูดิครับทุกคน
ร้านไหม
โอเคครับทริปนี้ EP นี้เรามาอยู่ที่เกาะล้านนะครับแล้วจุดนี้ก็คือ
ตรงนี้คือหาดตะแหวนทั้งหมดที่เป็นโค้งนี่อันนี้คือจุดชมวิวที่ทางเมืองพัทยามาทำเพิ่มกลางคืนจะมีไฟครับไฟตรงนี้ก็เป็นเกาะล้านซิตี้
เดี๋ยวเราเสร็จตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวพี่ป๋อม จะพาเราไปที่ไหนต่อเดี๋ยวเราไปดูกันไปพี่ไปเลยต่อเลยดีกว่าไป
โอเคครับ
let's go let's go โอเคครับตอนนี้เราก็เดินทางไปสถานที่ตรงไหนต่อนะครับเดี๋ยวพี่ป๋อมนำทางไปโอเคพี่ตอนนี้เราอยู่จุดอะไรเนี่ยตรงนี้
อันนี้ที่ทำการแฝงเกาะล้านครับ
ที่ทำการแขวงเกาะล้าน
เป็นมีเหตุการณ์แล้วยังเสียงตามสายกล้องวงจรปิด
อ๋อ ครับ
ถ้าของหายอะไรก็เรามาดูมีเหตุการณ์ ตีกันหรือว่ามอไซค์ชนก็มาดูอุบัติเหตุอย่างนี้
อ๋อสามารถดูกล้องวงจรปิดตรงนี้ได้
ใช่ ได้ สามารถดูได้หมดของหายก็แจ้งไว้เสียงตามสายก็อยู่นี่
หุย ทุกคนดูดิ สายสวยไหมพี่ ผมเจอแบบนี้ผมอยากกระโดดไปงับปลาหมึกมากเลยพี่
น้ำดูน้ำครับ โอเคเดี๋ยวจัดให้
มีหมึกใช่ไหม
หมึกมีครับ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะ ท้านะ ว่าผมเองเนี่ยจะลงไปงับหมึกในน้ำได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปติดตามชมนะ
ปู่ทวดตรงนั้นจุด take off ของเกาะล้านนะครั้บลมร่อนเกาะล้าน
โอ นั่นไงครับ จุดไฮไลท์ของเราคือ
ครับแล้วเมื่อสักครู่จุดชมวิวหาดตะแหวนก็คือตรงนี้นะครับด้านนี้ที่เราจอดถ่ายรูป
ด้านบนนู้นเลย อ๋อนี่ไงนี่ไง ที่เราคิดว่าหลวงพ่อมาสักครู่นะ
ครับที่เจอกันทีแรกนะครับ
อ๋อ อ่ะโอเคพี่ตรงนี้คือเกาะล้านเขามีพัฒนาอะไรขึ้นครับเนี่ย
ตอนนี้ก็เสริมมานะครับทีแรกก็ทำหลังตัวนี้สะพานแล้วฝนมันตกเวลาขึ้นจากเรือ
โอ้
ก็ทำหลังคาเพิ่ม แล้วก็มีแสงสว่างมา
คือตอนนี้มีการพัฒนา
ครับ
ข้างบนนี้ก็คือว่ามีที่ กันแดดกันฝน
กันแดดกันฝนแต่ว่าไม่ปิดทึบนะเป็นหลังคาใสเหมือนที่แหลมมารีไฮ
ครับ
คือตรงนี้คือสาขาของเมืองพัทยา
ครับ
ก็เลยงบประมาณตรงนั้นก็ได้มาถึงตรงนี้ด้วยจากตรงนี้ไปเราเดินไปท่าเรือถ้าเรามาจากพัทยาเราก็มาขึ้นนี่คือท่าเรือหาดตะแหวน
อ๋อ ตรงนี้ท่าเรือหาดตะแหวน
ใช่
ส่วนฝั่งด้านหน้านู้นคือหน้าบ้าน
ที่หน้าบ้าน ครับแต่ว่าหน้าบ้านคือใช้เวลา30นาทีแต่ตรงเนี้ย45นาทีโดยประมาณถึงถ้าเราขึ้นจากท่าเรือมาถ้าเราเดินเนี่ยมันจะไกลมากกว่าจะถึงมันไม่เหมือนท่าหน้าบ้านคือใกล้
อ๋อ ครับ อืม
ตอนนี้กว่าจะถึงคิวรถมันจะไกลก็ตรงเนี้ยนะพอเราขึ้นจากเรือมาปุ๊บ
ครับ
ถ้าคนมีเบ็ดก็ไม่ต้องเข้าหาดก็ตรงนี้ก็คือตกปลาหมึกได้เลย
ตกปลาหมึกได้เลย
ตกปลาหมึกตรงนี้หมึกเข้า
โอ้
แล้วก็ทางด้านซ้ายมือเป็นสะพานไม้เนี่ยดั้งเดิมเป็นหาดสังวาน
หาดสังวานเหรอพี่
ครับ ตรงนี้
อ๋อนี่ใช่ไหมที่เราจะไปกัน
ใช่เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวหาดสังวาน ระหว่างถ้าเรานั่งเรือมาเราไม่เข้าหาดตะแหวนเนี่ยเราขึ้นสะพานปุ๊บเราเลี้ยวขวาเข้าหาดสังวาน
อันนี้เราจะไปหาดสังวานใช่ไหมเราเดินไปเลยนะ
ใช่ครับ เดินครับอันนี้สวยตรงนี้สวยมาก
โอเค ทุกคนครับมาเดี๋ยวเราจะพาไปดูหาดสังวานครับมา
มันเป็นสะพานไม้ที่เหลืออยู่2แห่ง
อุ้ยพี่แล้วมันจะหักไหมเนี่ย
ก็เดินดีๆนิดนึงครับให้อยู่ตรงคานนะครับ แต่อย่าไปขึ้นคานนะครับ
มันเป็นหิน
อันนี้เป็นก็คือเกาะก็คือภูเขาหินที่ว่าภูเขาไฟมันระเบิดแล้วมันเย็นแล้ว
ภูเขาหิน
เกาะล้านก็คือส่วนหนึ่งของภูเขาไฟที่มันเย็นแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นหินบนเนี้ยมันจะมีหินชั้นหินแปรหินที่เป็นแร่ที่เรียกว่าแร่ศักดิ์สิทธิ์ แร่เกาะล้าน
ครับ ครับ
อันนั้นคือเป็นผดเหมือนนิล แต่เนี่ยคือหินชั้นหินแปร
สะพานไม้
สะพานไม้นี่มีตั้งแต่ผมเด็กๆเลยครับเป็น50 ปีได้แล้วสะพานอันนี้
50 กว่าปี
50 กว่าปีแล้วครับ
โอ้ โหดูดิ
น้ำจะใสมาก
น้ำใสมากครับท่านผู้ชม
ครับ
โหเห็นตัวปลาเลยนะครับเนี่ย
จุดนี้ไอเรือที่เราเห็นเนี่ยเป็นเรือท้องกระจก
เรือนู่นใช่ไหม
โดยที่เราไม่ต้องดำน้ำสามารถเห็นปะการังได้โดยที่วิ่งผ่านเฉยเพราะเรือเป็นท้องกระจก
กอง ท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือหาดสังวาน
ครับ
มันมีประวัติความเป็นมาไงพี่หาดสังวาน
ก็ตั้งแต่เด็กๆแล้วครับเดินตกปลากันแต่สะพานเนี้ยเพิ่งจะเกิดประมาณ50
นะฮะ
ปีได้
50 ปี
แต่สมัยก่อนมันจะเป็นหินแบบนี้เดินตกปลาก็คือเดินบนหินเลยถ้าน้ำลงก็คือเดินชายหาด
โอ้
แต่ตรงเนี้ยปะการังเขาฟางปะการังสมองเยอะ
ปะการังเขากวาง
ครับ
กับปะการังสมอง
ครับ
ทำไมถึงต้องเรียก
เขาฟางมันจะมีเหมือนเขาฟางเลยแหลมๆงอกไปเรื่อยๆส่วนปะการังสมองจะเป็นก้อนกลมๆเหมือนสมองคนมันจะ
เหมือนสมอง อ๋อแล้วจุดนี้มันคือจุดอะไรพี่
อันนี้เป็นที่ส่วนบุคคลไปแล้วเป็นหาดสังวานเป็นรีสอร์ทที่เขาทำเจ้าเดียวเลยครับตรงนี้มีเจ้าเดียวเลย
เป็นรีสอร์ท ก็ดูสวยนะ
คนจีนเยอะแล้วก็มันจะมีแต่ก่อนน่ะตรงนี้ไม่มีเป็นบ้านมันจะเป็นแบบกระโจมเป็นโดมเห็ดอ่ะ
ตรงนี้ไม่สงวนสิทธิ์ใช่ไหมครับ
อันนี้เจ้าเพาะของเขาครับเขาซื้อลิขสิทธิ์ไว้
อ๋อ
เจ้าเดียว
คือคนนอกนี่ไม่สามารถที่จะผ่านออกเข้าออกได้เหรอ
มาเที่ยวมาอะไรได้ครับแต่ว่าถ้าจะพักค้างคืนก็ต้องติดต่อเจ้าของ
อ๋อก็ถือว่าพื้นที่เฉพาะ
เฉพาะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเหมือนหาดนวลเลยครับ
อ๋อ
แต่ว่าพื้นที่มันแคบ
เราแค่เดินผ่านเดินเล่นอย่างนี้ได้เนาะ
เดินเล่นถ่ายรูปอะไรได้
อ๋อโอเค
สมัยเด็กๆผมก็เดิน ตกปลารอบเกาะนี่แหละ
มันจะมีต้นเทียนใช่ไหมครับ
มีต้นเทียนต้นโพทะเล
อ่ะผมถามหน่อยต้นเทียนนี่มันไปใช้อะไรบ้างได้บ้างพี่
เปลือก เขาเอาไปดองแมงกะพรุนครับเป็นการฆ่าความคันของมันแล้วกินแล้วจะหลุบๆเหมือนที่เราไปใส่เย็นตาโฟอ่ะ
อืม อ๋อนี่ใช่ไหม
อันนี้ต้นโพต้นเทียนนู่นครับ
โอ้เพื่อนๆครับ
กินครับ
เดี๋ยวพาไปดูต้นเทียนมา นี่นะครับทุกคน
อันนี้คือต้นเทียน
นี่ ครับเทียนทะเล
เปลือกเนี่ยครับสังเกตว่าเปลือกหายเนี่ยคือจะเอาไปดองแต่นี้เจ้าของเขาห่วงว่าจะอยู่เค็ม
มันเป็นไม้ประดับที่สวยสวยอีกแบบหนึ่งนะพี่
ครับ
ที่ดูลักษณะมันเป็นเหมือนแบบบอนไซอ่ะ
ใบจะมีความเค็มอยู่ในตัว
ใบ เขาบอกว่าใบดูนะอยากให้ดูนะอันนี้ใบของเทียนทะเลใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
จะบอกว่ามีความเค็ม
สมัยโบราณเขาเอาไปใส่ถ้วยน้ำจิ้ม
เฮ้ย
ตำแล้วมันก็จะเค็มเค็มเปรี้ยว
มันออกแบบรสชาติเค็มๆหน่อยทุกคนดูดิ
ดอกสวยนะครับแต่ดอกหวานนะดอกเนี่ย มีเกสรหวานผึ้งจะตอมนะผึ้งจะเอาเกสรไปทำรัง
ตากล้องลองกินดูลองเคี้ยวดูดิตากล้องเคี้ยว เป็นไง เค็มไหม เปรี้ยว
เปรี้ยวเค็มฝาด เอาแค่นี้ก็เข้าตรงนู้นเป็นที่ส่วนโน้นก็แหละ
สำหรับคลิปนี้ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ ให้บ่าวซอกราวด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ